ตามติดพายุแมดโม พร้อมตั้งรับอากาศแปรปรวน วันเดียวทั้งร้อนทั้งฝน สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ คลิปนี้ขอพาทุกท่านไปติดตามอัปเดตเส้นทางล่าสุดของพายุลูกที่ 21 ของปีนี้ พร้อมทั้งไปติดตามเส้นทางฝนตลอดทั้ง 7 วันข้างหน้า วันนี้ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดหรือไม่ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในจังหวัดใด ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้อัปเดตเส้นทางพายุโซนร้อนแมดโมที่มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือผ่านเกาะลูซอนและประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันที่ 3-4 ตุลาคม 2568 และจะเคลื่อนตัวไปทางเกาะไหหลำมีโอกาสเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้หรือประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 6-7 ตุลาคม 2568 และได้เน้นย้ำว่าพายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเรา เนื่องจากในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งจะมีมวลอากาศเย็นแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้ ประเทศเวียดนามและสปป.ลาวจึงส่งผลทำให้พายุดังกล่าวอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วและคาดว่าจะสลายตัวลงในบริเวณประเทศเวียดนามแต่อย่างไรก็ดี อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุแมดโมปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาวบางส่วนอาจล้ำมาปกคลุมทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับในช่วงที่พายุหมุนควงอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนจะเหนี่ยวนำทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีกำลังแรงขึ้นบ้าง ซึ่งจะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 6-7 ตุลาคมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงด้านรับลมมรสุมอันได้แก่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก แต่ยังคงต้องติดตามอัปเดตเป็นระยะระยะ หากทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนหรืออัปเดตอย่างไรแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีเมื่อกลับมาติดตามลักษณะอากาศในวันนี้ตามการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาประกอบกับแบบจำลองสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่า วันนี้ทั่วไทยการกระจายตัวของฝนยังคงลดน้อยลงมีโอกาสเกิดฝนเพียงร้อยละ 30-40 ของพื้นที่และเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่อีกด้วย ระยะนี้ในตอนกลางวันจึงกลับมามีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพจากแบบจำลองสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าวันนี้มีลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและอ่าวไทยในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยด้วยกำลังอ่อนซึ่งทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งส่วนมากในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยสีฟ้าพื้นที่สีเหลืองจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่ได้เพียงบางแห่งหรือเรียกได้ว่าแทบไม่มีเลยจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสกระแสลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร แม้คลื่นลมจะมีกำลังอ่อน แต่พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย เน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศมีความเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นมาติดตามแบบจำลองสภาพอากาศของ ECMWF ต่อเนื่องในช่วงวันที่ 4 ถึง 5 ตุลาคม ภาพรวมทั่วไทยยังคงมีฝนลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและอ่าวไทย ซึ่งในช่วงดังกล่าวภาพรวมทั่วไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ เป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น หลังจากนั้นให้เตรียมตัวรับมือในช่วงวันที่ 6-8 ตุลาคมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก เนื่องจากในช่วงดังกล่าวร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง ประกอบกับความชื้นส่วนหนึ่ง จากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุแมดโมเข้าปกคลุมถึงบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตามที่แอดมินได้แจ้งรายละเอียดไว้แล้วในช่วงต้นคลิป จากหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวนี้เองทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ 6 ถึง 8 ตุลาคม 2568 เอาไว้ว่า ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นเป็นร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร คลื่นลมที่มีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง โดยในช่วงวันที่ 6-8 ตุลาคม 2568 พ่อแม่พี่น้องพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจซ้ำเติมสถานการณ์น้ำท่วม อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมขัง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ชุมชนเมือง ที่การระบายน้ำค่อนข้างยากลำบาก พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ และพื้นที่รับน้ำท้ายเขื่อนต้องเฝ้าระวังและติดตามเป็นพิเศษ หลังจากนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายว่าในช่วงวันที่ 9-11 ตุลาคม 2568 ทั่วไทยก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เริ่มมีสัญญาณของลมที่เปลี่ยนแปลงทิศทางเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้น ทั้งยังพบสัญญาณของมวลอากาศเย็นที่แผ่อิทธิพลลงมา เป็นช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนถ่ายฤดู ทิศทางของลมแปรปรวน วันเดียวอาจมีทั้งฝน ทั้งอากาศเย็นในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวันได้ ต้องติดตามรับมือและดูแลรักษาสุขภาพ และนี่คือแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 10 วันข้างหน้า ประกอบกับการคาดหมายเส้นทางของพายุแมดโมเบื้องต้น และสัญญาณสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงนี้ ขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดตข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด แอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไป เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ